สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนที่มากกว่าสี่หลักกับคุณครูแป้งกันนะคะ เมื่อพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ พิจารณาการคูณของสามคูณสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบสอง เนื่องจากสามคูณสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบสองเท่ากับสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบสองบวกกันสามครั้ง เราจะคิดจากดังนี้ค่ะ หลักหน่วยคิดจากสองบวกกันสามครั้ง เท่ากับสามคูณสองเท่ากับหกหน่วยค่ะ หลักสิบคิดจากสิบบวกกันสามครั้ง เท่ากับสามคูณสิบเท่ากับสามสิบ หลักร้อยคิดจากสามร้อยบวกกันสามครั้ง เท่ากับสามคูณสามร้อยเท่ากับเก้าร้อย หลักพันคิดจากหนึ่งพันบวกกันสามครั้ง เท่ากับสามคูณหนึ่งพันเท่ากับสามพัน หลักหมื่นคิดจากสี่หมื่นบวกกันสามครั้ง เท่ากับสามคูณสี่หมื่นเท่ากับสิบสองหมื่นหรือหนึ่งแสนสองหมื่นค่ะ สังเกตได้ว่าสามารถหาผลคูณได้โดยนำสามคูณจำนวนในแต่ละหลักตามลำดับ เขียนแสดงการหาผลคูณได้ดังนี้ คูณในหลักหน่วย สามคูณสองได้หกใส่หกในหลักหน่วย คูณในหลักสิบ สามคูณหนึ่งได้สามใส่สามในหลักสิบ คูณในหลักร้อย สามคูณสามได้เก้าใส่เก้าในหลักร้อย คูณในหลักพัน สามคูณหนึ่งได้สามใส่สามในหลักพัน คูณในหลักหมื่น สามคูณสี่ได้สิบสองหมื่นหรือหนึ่งแสนสองหมื่น ใส่สองในหลักหมื่นและใส่หนึ่งในหลักแสน ดังนั้น สามคูณสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบสอง เท่ากับหนึ่งแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบหก เราลองมาทำอีกหนึ่งข้อค่ะ พิจารณาการคูณของ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม คูณสี่ คูณในหลักหน่วย สี่คูณสามได้สิบสอง ใส่สองในหลักหน่วย ทดหนึ่งในหลักสิบ คูณในหลักสิบ สี่คูณสองได้แปด รวมกับตัวทดหนึ่งเป็นเก้า ใส่เก้าในหลักสิบ คูณในหลักร้อย สี่คูณเจ็ดได้ยี่สิบแปด ใส่แปดในหลักร้อย ทดสองในหลักพัน คูณในหลักพัน สี่คูณหนึ่งได้สี่รวมกับตัวทดสองเป็นหกใส่หกในหลักพัน คูณในหลักหมื่น สี่คูณหกได้ยี่สิบสี่ ใส่สี่ในหลักหมื่นและใส่เลขสองในหลักแสน ดังนั้น หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม คูณสี่ เท่ากับ สองแสนสี่หมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบสอง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเด็กๆทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ